มาต่อกันกับวิดีโอที่ 2 กับการอ่านนะครับ รู้สึกว่ามีหลายคนอย่างที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องการอ่านพอสมควรและการอ่านเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทวนกฎสั้นๆ ใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอคลิปแรก กลับไปดูก่อนนะ จะได้ไม่งงว่าเราพูดอะไรกัน อันนี้สรุปสั้นๆ 1 ประโยค full stop ให้หยุด หาประธานกริยาแท้ให้เจอ บางทีประธานกริยาแท้อยู่ติดกันใช่ปะบางทีอยู่แยกกัน อย่างเช่นกรณีที่ 3 กรณีที่ 4 เจอ preposition ข้างหน้าจะเป็นคำนาม ข้างหลังเป็นคำนาม โอเคนะครับ สั้นๆ เนาะ เราไปดูว่าเราใช้หลักพวกนี้ไปในการเขียนของเรา เอ้ย ไม่ใช่ ไปในการอ่านของเราได้ยังไง ให้ดูตัวอย่างนี้สั้นๆ ตัวอย่างนี้ครับ เอามาจากบางกอกโพสต์เนาะ บางกอกโพสต์ นี่คือให้เครดิตเขานิดหนึ่งว่าเราเอามาจากตรงนี้นะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างการอ่าน อย่างเช่นประโยคนี้ ถ้าหลายๆคนที่ยังไม่เคยฝึกอ่านเนี่ย สิ่งที่เราจะทำกันก็คือ มาถึงเราอ่านจากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวาอย่างเงี้ย ถ้าศัพท์ง่ายมันอ่านได้ แต่ถ้าศัพท์ยากมันจะมึนนะ ศัพท์ง่ายมันอ่านได้ ศัพท์ยากมันจะมึน ดังนั้นสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กัน แล้วก็เป็นวิธีที่ผมใช้ในตอนฝึกอ่านแรกๆ ก็คือการอ่านอย่างเป็นระบบนะครับ จะเป็นการอ่านอย่างเป็นระบบ เทคนิคคือหาประธานกริยาให้เจอในแต่ละประโยคนะครับ ประธานกริยานะสำคัญ ให้ลองหาประธานกริยาของอันแรกก่อน ประโยคแรกจบที่ไหนเอ่ย หา full stop ใช่ปะเจอตรงนี้ปิด จากนั้นจาก in ตรงนี้ครับจนถึง another หาประธานกริยาได้ปะใครอ่านจากซ้ายไปขวางี้ <laughs> รีบหยุดเลย <laughs> อ่านจะเป็นระบบโอเคมาอ่านกันก่อน เห็นคอมมาถูกป่ะครับ ตรงนี้มีคอมมา2ตัว เวลาเจอคอมมาให้ถามตัวเองว่า ด้านหน้าคอมมาเป็นประโยคหรือเปล่า มีประธานกริยาไหม ถ้าไม่มีให้ข้ามก่อน ถ้าไม่มีนะให้ข้ามก่อน เรามาอ่านเซตที่2 คอมมาคั่นไว้ everything that is given has to be paid for มีประธานกริยาไหมครับ ใครบอกไม่มีตีตายเลย จำได้เปล่ากฎที่เราเรียนกัน เห็น that verb that verb ให้ใส่วงเล็บไว้แล้วเราจะเจอประธานกริยา นี่ไง that verb คือ is ปิดคั่นไว้และเราจะเจอประธานเจอกริยา ซึ่งก็เข้าตามกฎแกรมมาที่เรารู้ everything เป็นประธานเอกพจน์ กริยาใช้ has ถูกต้องแล้วใช่ปะดังนั้นประโยคนี้ความหมายที่อ่านแท้จริงและไม่ต้องคิดอะไรมาก คือให้อ่านแค่ว่า Everything has to be paid for. Everything has to be paid for. ทุกๆอย่างต้องถูกจ่าย ทุกๆอย่างต้องถูกจ่าย แต่อ่านเพิ่มอีกนิดนึงไหนๆแล้วก็หาประธานกริยาอ่านจบประโยคแค่นี้ละ จริงๆประโยคนี้ถ้าส่วนอื่นอ่านไม่ได้นะ ส่วนตั้งแต่ in the world of business แล้วก็ one way or another อ่านไม่ได้ ไม่ต้องสนใจ เพราะเราได้ประธานกริยาแล้ว นี่คือส่วนที่เราต้องใส่ใจแค่นั้นเอง แต่ลองดูอ่านได้ป่ะครับ In the world of business ในโลกของธุรกิจ everything has to be paid for ทุกอย่างต้องถูกจ่าย everything ตรงนี้หมายถึงอะไร หมายถึง that is given สิ่งที่ถูกให้ สิ่งที่ถูกให้ต้องถูกจ่าย พูดง่ายก็คืออะไรก็ตามที่เราคนอื่นให้เราอะเราต้องจ่ายแหละนะ ด้านหลังคอมมา one way or another ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง one way or another เห็นยังครับ ง่ายปะไม่ยากประโยคถัดมาเห็น full stop จบประโยคแค่นี้ ถามว่า there is no such thing as a free lunch ประธานกริยาอยู่ไหนครับ อันนี้โครงสร้างนี้บอกอ้าวไม่เห็นเหมือนกับที่1ใน5โครงสร้างที่เมื่อกี้พูดเลย คราวนี้ก็ต้องใช้ความรู้เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ เมื่อไรก็ตามความรู้แกรมมาเราเจอ there is there are มันแปลว่าอะไร เรียนมาตั้งแต่เด็ก แปลว่ามีใช่ป่ะ there is there are แปลว่ามี ถ้ามีสิ่งเดียวบวกด้วยคำนามเอกพจน์ ถ้ามีหลายสิ่งบวกด้วยคำนามพหูพจน์ มีสิ่งเดียวบวกคำนามเอกพจน์ there is a dog มีหมาตัวหนึ่ง มีหมาหลายตัว there are dogs เข้ากับหลักอันนี้เลยครับ there is there is บวกคำนามเอกพจน์ เห็นยัง there is บวกคำนามเอกพจน์ตรงนี้คือกริยา จะเห็นว่า there is no such thing ไม่มีสิ่งไหนหรอก อ่านต่อ as a free lunch ไม่มีอาหารฟรีหรอก สองประโยคนี้เห็นความเชื่อมโยงกันไหมครับ เวลาอ่านอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องดูเลยนะ อันนี้สำคัญจริงๆ โดยเฉพาะอ่านเท็กซ์ยาวๆ คือความเชื่อมโยง ความเชื่อมโยงของไอเดียนะครับสำคัญมาก เราต้องหามันให้เจอ แล้วเราจะอ่านรู้เรื่อง ถ้าหาไม่เจอโอกาสที่เราจะอ่านไม่รู้เรื่องสูงมาก มาดูความเชื่อมโยงของสองประโยคนี้นิดนึง ประโยคนี้บอกว่า ทุกอย่างต้องถูกจ่าย ไม่มีอะไรฟรี ความเชื่อมโยงง่ายป่ะครับ สุดท้ายก็คือไม่มีของฟรีหรอกในบนโลกนี้ต้องจ่ายเงินหมด เห็นยัง สองประโยคนี้อ่านได้ละ ถ้าอ่านเป็นระบบ มาอ่านต่อครับ ประโยคถัดมายาวขึ้นมาอีกนิดนึง Take the example of the banking sector's recent waiver of online transaction fees. ใครหาประธานกริยาได้เก่งเลยละอันเนี้ย ใครหาได้บ้าง อันนี้ต้องใช้ความรู้อีกนิดนึงนะครับ ตอนเด็กๆ ที่เราไปห้องเรียน Thank you teacher sit down please คำว่า sit down อันนี้คือ verb ถูกป่ะครับ ขึ้นต้นประโยค แต่ถามว่าครูสั่งให้ใคร sit down ครูสั่งให้ you คุณ sit down ถูกป่ะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอขึ้นต้นด้วยประโยคด้วย verb 1 ให้รู้ว่าประธานถูกละไว้คือ you และเป็น subject verb subject verb ตรงนี้ เราเห็น คำว่าอะไร take เป็นกริยาช่องที่ 1 ที่ละไว้คือ you ทั้งประโยคนะครับ หมด full stop แค่นี้ เราต้องการแค่นี้แหละ ประธานกริยา you take you take ประโยคนี้มีความหมายแค่นี้จริงๆ คือ you take แต่มันไม่ get อะ take อะไร ต้องอ่านต่อ วิธีการอ่านต่อประโยคยาว คือให้หา preposition ให้เจอ เพราะว่ากฎของ preposition จะช่วยให้เราอ่านได้ง่าย ตามกฎข้อ 5 ถ้าเจอ preposition ข้างหน้าเป็นคำนาม ข้างหลังเป็นคำนาม preposition ตัวที่ 1 กวาดสายตาไปอีก ยังไม่ต้องแปล preposition ตัวที่ 2 หมดนะครับ หมดแล้ว ดังนั้น เจอ 2 ตัว เราก็บอกว่าหน้า preposition เป็นคำ นาม ข้างหลังต้องเป็นคำนามกวาดสายตา เจอนี่ waiver เป็นคำนาม รู้ได้ไงเติม er เป็นคำนาม หน้า preposition เป็นคำนาม หลัง preposition ต้องเป็นคำนาม บางคนถามต่อ อ้าว transaction ก็เป็นคำนาม fees ก็เป็นคำนาม เราจะรู้ได้ไงว่าคำนามตัวไหนที่เราจะต้องสนใจ มันมีหลักก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคำนามซ้อนกับคำนาม คำนามตัวหลังเป็นคำนามที่เราต้องสนใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคำนามซ้อนกับคำนาม คำนามตัวหลังเป็นคำนามที่เราต้องสนใจ ดังนั้นตรงนี้เราเจอ transaction กับ fees ตัวที่เราต้องสนใจคือคำหลัง ถูกป่ะครับ ก็คือคำว่า fees แปล ลอง take ตัวอย่าง ดูตัวอย่างของ waiver ทุกคนรู้จักคำว่า waive ถูกไหมครับ ค่า fee มันถูก waive คือถูกไม่ต้องจ่าย ดูตัวอย่างของการ waive waive อะไร fee Fee แปลว่าอะไร คำนี้ต้องรู้ Fee ค่าธรรมเนียม Fare ค่าโดยสาร Fine คือค่าปรับ อีกรอบ fine แปลว่า ค่าปรับ fare แปลว่าค่าโดยสาร fee แปลว่าค่าธรรมเนียม เขาบอกว่าลองดูตัวอย่างของการ waive ค่าธรรมเนียมดิ ค่าธรรมเนียมของใครของแบงก์ อย่าลืมกลับไปดูความเชื่อมโยงอีกแล้ว เชื่อมโยงนะ เราเก็บไว้ก่อนนะ อาจจะต้องอ่านเพิ่มอีกนิดนึงจะได้เห็นความเชื่อมโยง ประโยคนี้ยาวละ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บรรทัด มาจบที่คำว่า services หาประธานกริยาให้หน่อยครับ A number of major banks are hoping that offering free digital transactions for life will help them retain customers' data, allowing them to build long-term relationships with their clients and to more effectively cross-sell services. ถ้าอย่างที่บอกใครอ่านจากซ้ายไปขวา โอกาสที่จะหลงมีเยอะ อ่านเป็นระบบด้วยการหา คอมมาก่อน ว่าอะไรก็ตามที่เจอคอมมาอย่างที่เราบอกตรงนี้ครับ เจอคอมมาปุ๊บ ให้ถามว่าข้างหน้าคอมมา เป็น ประโยคไหม นะ หน้าคอมมาตั้งแต่ a number of มาถึง data เป็นประโยคป่ะครับ มีประธานกริยาป่ะ ปึ๊บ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 เห็นคำว่า are hoping รู้เลยว่าเป็นกริยา เมื่อกริยาเป็น are พหูพจน์ ประธานต้องเป็น ประธานพหูพจน์ Banks are hoping Banks are hoping สิ่งที่เรารู้ทันที แสดงว่าหลัง ตรงเนี้ยคอมมา ไม่ใช่ส่วนสำคัญเท่าไหร่ละ เพราะว่าประธานกริยามันถูกมาอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว แบงก์กำลังหวัง แต่ไอเดียมันยังไม่ครบหวังอะไรต้องอ่านเพิ่ม วิธีการอ่านเพิ่มใครรู้คำว่า hope ก็ได้เปรียบ กฎของคำว่า hope คือ hope that บวก subject บวก verb hope that subject verb หวังว่าอะไรสักอย่าง หวังว่าอะไรสักอย่าง อ่านนิดนึงนี่ไง hope บวก that บวก subject บวก verb จาก offering ถึง data ตรงนี้ ถ้าเข้าตามหลัก hope แล้วจะต้องมี subject verb หาให้หน่อยครับว่าระหว่าง offering ถึง data อะไรเป็น subject อะไรเป็น verb Offering เป็น verb ได้ปะ น่าสนใจ แต่เรามีตัวที่เราเห็นเป็น verb ชัดกว่า ถูกป่ะครับ คือคำว่า will help เข้าตาม tense ไง ตามที่เราบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วว่า verb แท้จะต้องผันตาม tense will help เป็น will บวก verb infinitive ซึ่งเข้าหลักของ future tense นะครับ จะช่วยได้ verb ละ verb สำรองนะ อะไรเป็นประธานของคำว่า will help มันต้องอยู่ระหว่าง offering free digital transactions for life นี่แหละ จำได้ว่าเห็นอะไร ให้ดูก่อนว่า offering นี่เห็นอะไร เห็น for กดเหมือนเดิมครับ เจอ preposition ข้างหน้าเป็นนาม ข้างหลังเป็นนาม ตรงนี้คือคำนาม แต่ถามว่า transaction นะ เป็น subject ปะ ไม่ใช่ ตรงนี้ต่างหากที่เป็น subject transaction นี่เป็นกรรม offer การให้ครับ offering การให้ ให้อะไร ให้ transaction ที่ฟรี ให้ transaction ที่ฟรี การให้ของฟรีเนี่ย จะช่วยให้ them พวกเขาคือ banks นี่ไงเอกไอ้พหูพจน์ them ช่วยให้พวกเขาทำอะไรไม่รู้อะ data ของ customer ลูกค้า ทันปะ ประธานกริยาจริงๆของประโยคนี้คือคำว่า banks are hoping แบงก์กำลังหวัง แต่อ่านแค่นี้เราไม่รู้เรื่อง เราต้องอ่านต่อนิดนึง แล้วเรารู้ว่า hope มีโครงสร้างคือ hope that subject บวก verb hope that subject บวก verb แบงก์กำลังหวังว่าการให้อะไรฟรีไม่รู้จะช่วยให้แบงก์พวกนี้ทำอะไรกับ Data สักอย่าง get ไหมพอ get ถ้าพอ get แล้ว ส่วนข้างหลังเราบอกว่าไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้ แต่ส่วนข้างหลังตรงนี้ ข้างหลังตรงนี้มันยาวแล้วนะ อ่านนิดนึงก็ดีใช่ไหมครับ วิธีการอ่านตรงนี้ เนื่องจากเราไม่ต้องการหาประธานกริยาแล้วนะ เพราะมันครบแล้ว เรามาดูตรงนี้ครับ เราจะเห็น and อยู่ กฎก็คือ เมื่อไหร่ก็เจอ ไม่ไหร่ก็ตามที่เจอ and ข้างหลัง and เป็นอะไร ข้างหน้าต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าข้างหลังเป็นบวกไอ้เป็นเครื่องหมายถูก ข้างหน้าเป็นเครื่องหมายถูก ถ้าข้างหลังเป็นผิด ข้างหน้าต้องเป็นเครื่องหมายผิด ข้างหลังเป็นเครื่องหมายบวก ข้างหน้าเป็นเครื่องหมายบวกนะ ตรงนี้ข้างหลังเป็น to verb infinitive ข้างหน้าก็ต้องเป็น to verb infinitive นะครับ การที่แบงค์ทำอย่างเงี้ยกำลัง allow อนุญาตให้พวกเขาทำสองอย่างคือ 1 และ 2 อนุญาตให้อะไร ให้ build เจอไปเปิดปึ๊บปึ๊บ ให้ build relationship กับลูกค้าและให้ cross sell ขายของ ทันปะ ดังนั้นอ่านแค่นี้ ลอง กลับไปเรื่องความเชื่อมโยงเหมือนเดิม ข้างบนนี้บอกว่า โลกนี้ไม่มีอะไรฟรี ประโยคนี้บอกว่าลองดูตัวอย่างของแบงก์ดิ ที่เวฟไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอะ จริงๆแล้วแบงก์ต้องการว่าการให้ของฟรีพวกนี้จะช่วยให้เขาสร้าง relationship กับลูกค้าได้ และแอบขายของได้ เห็นไหมครับ การที่เราอ่านและหาความเชื่อมโยงมาทำให้เราไม่หลุด เพราะทุกอย่างเรากำลังพูดถึงของฟรีไม่มีในโลก แบงก์เป็นตัวอย่างนั้น สำคัญนะ หาความเชื่อมโยง มาดูประโยคสุดท้ายครับ As an added bonus, this scheme will help them keep data out of the hands of tech giants, a rising force in consumer banking. ด้วยความไว เห็นคอมมาข้างหน้าเป็นประโยคปะ ไม่เป็น เห็นคอมมาข้างหน้าเป็นประโยคมาจาก this scheme จนถึง giant เป็น เพราะว่ามี will help เป็น กริยาประธานมีตัวเดียวแน่นอนคือ scheme scheme will help them อีกแล้ว them หมายถึงใครครับ them คือ them ตัวเดียวกันเจ้านี่ก็คือแบงค์ ไอสิ่งนี้จะช่วยแบงค์ จริงๆอ่านจบแค่นี้ก็ได้เพราะเราได้ประธานกริยาแล้ว แต่ความหมายยังไม่สมบูรณ์ก็ต้องอ่านเพิ่ม เวลาอ่านเพิ่มเมื่อกี้ทำยังไงนะ เหมือนประโยคนี้เวลาอ่านเพิ่มยังไงนะ หา preposition out of เป็น preposition of เป็น preposition ข้างหน้าเป็นคำนาม ข้างหลังเป็นคำนาม ข้างหน้าเป็นคำนาม ข้างหลังเป็นคำนาม ไอ้เจ้านี้จะช่วยให้แบงค์ keep data ออกจากมือของ Giants ของยักษ์ข้างหน้านี่นั่น Tech Giant คือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทุกคนก็หวังจะเอาข้อมูลจากลูกค้าทั้งนั้น ดังนั้นการ scheme ไม่รู้แปลว่าอะไร แต่เรารู้ว่าที่ผ่านมากำลังพูดถึงการให้ของฟรีแบงค์ให้ฟรียกเลิกค่าธรรมเนียมเนี่ยเดาได้ปะ scheme ก็คือการยกเลิกค่าธรรมเนียมเดาแบบมั่วๆก่อนนะ จะช่วยให้แบงค์เนี่ยเก็บข้อมูลได้ ใช่ไหมครับ ส่วนข้างหลังแปลไม่ออกไม่ได้สำคัญ เพราะว่าเราได้ประธานกริยาแล้ว เห็นยัง แล้วอะไรอีก กลับมาเหมือนเดิม อ่านจบเทคนิคอีกอันนึงครับ อ่านจบให้พยายามสรุปด้วยตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นและหาความเชื่อมโยงเหมือนเดิมนะ ผมเน้นมากเลยนะความเชื่อมโยงเพราะว่ามันสำคัญ ทุกอย่างไม่มีอะไรฟรี ให้ดูตัวอย่างของการที่แบงค์เนี่ยยกเลิก ค่าธรรมเนียม แบงค์กำลังหวังว่าการ offering การให้ การยกเลิกค่าธรรมเนียมให้ฟรีเนี่ยจะช่วยให้พวกเขา ทำอะไรไม่รู้ Data แต่เมื่อกี้เราเห็นเหมือนกัน keep data เราเดาได้ป่าว่า retain customers data แปลมั่วๆก่อนเหมือนกันคือจะช่วยให้พวกเขาเนี่ยเก็บข้อมูลลูกค้าได้ และการเก็บข้อมูลพวกเขาได้เนี่ยยังอนุญาตให้พวกเขาทำสองอย่างเพราะมี and อย่างแรกคือ สร้างความสัมพันธ์ กับลูกค้า อย่างที่สองคือ cross sell ขายของ คือเดี๋ยวแอบขายประกัน แอบขาย service อื่นๆ พ่วงเข้ามา ไอการให้ฟรีอย่างเงี้ยจะช่วยให้พวกเขาเก็บ Data ออกจากมือของบริษัทยักษ์ใหญ่ ส่วนที่เหลืออื่นๆ ไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญไม่จำเป็นต้องแปลก็ได้ เอาแค่สีชมพูประธานกริยา ประธานกริยา ประธานกริยา ประธานกริยาแค่นี้เองครับ แล้ว เราก็พอจะเข้าใจเดาความหมายของ เนื้อหาที่เราอ่านได้ อย่าไปอ่านจากซ้ายไปขวาอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าอ่านเก่งแล้วไม่ว่ากันอ่านไปเลย แต่ถ้าอ่านไม่เก่งมันต้องอ่านเป็นระบบหาประธานกริยาให้เจอนะครับ ดูรอบแรกมันไม่ อาจจะไม่เข้าใจหรอก เพราะว่ามันก็เป็นระบบที่มันใหม่กับเรา ดังนั้นย้อนวิดีโอนี้ดูอีกรอบ ดู 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบ ให้มันชินนะครับ ให้มันชิน พอชินแล้วลองไปดูกับ paragraph อื่นๆ ลองหยิบ paragraph ดู แล้วลองเช็คซิเราหาประธานกริยาเจอไหม เราใช้ preposition เป็นไหมข้างหน้าเป็นคำนาม ข้างหลังเป็นคำนาม and ข้างหน้า เป็น to infinitive ข้างหลังก็เป็น to infinitive อย่างเงี้ยครับ ลองฝึกดู แล้วมันจะไวขึ้นแรก ๆ ไม่มีใครที่อ่านได้แล้วจะเข้าใจ ดูคลิปแล้วจะเข้าใจครั้งแรก ไม่มีทางตอนที่ผมเรียนก็ไม่ได้เข้าใจครั้งแรกนะครับนั้นดูแล้วซ้ำๆแล้วเอาไปฝึก